เอาอะไรคะสุดหล่อเลือกเลยจ้ะเลือกเลยจ้ะ
มาแล้วเท่าไหรครับ
ไม่ละ5 บาทฮะ พี่เป็นคนที่ไหนนี่
ตาย
เป็นคนใต้โอ้แต่เป็นคนอีสานนะโอ้เราเข้ากันได้อยู่
ฮะแกเชื่อมโยงขนาดนั้นได้เลยเหรอ
อยู่ใกล้กันอยู่ใกล้กันอีสานกับใต้
สงสัยจะมีแลนบิดเชื่อมแม่โครงการรัฐบาล
มันร้านนี้อร่อยกว่าค่ะ
สงสารลูกค้าสงสารพี่จังตอนเย็นพี่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยแน่ๆเลยอ่ะท้องเสีย
ร้านนี้เป็นของเจ้าเก่า แค่แม่ค้าก็สวยกินขาดแล้วค่ะอันนี้ดูจาก บูมบูมได้เลยค่ะ
จริงค่ะ
เลือกเลยค่ะเลือกเลยค่ะสุดโล
ทำไมอ่ะดูลูกชิ้นเหี่ยวลูกชิ้นเก่าเกิน
เอากี่ไม้ก็ได้
โอ้ยตอนเย็นพี่เข้าห้องน้ำแน่ๆหนูว่าขนาดแม่ค้ายังไม่ชิมเองเลย
เอาไปเยอะ
พี่เศร้าเป็นคนอีสานครับ
แต่ตอนนี้พรไม่สนใจอะไรแล้วบทบาทสนใจแต่ขายลูกชิ้นอย่างเดียว
ๆใช่ค่ะเป็นคนอีสานเอาสามไม้เองเหรอ อุ้ยกินกับใครอะกินคนเดียวใช่ไหม
มั่น
ฮะ
มั่นครับกินคนเดียว
อืมอยากไปกินด้วยจัง
อืม
ซื้อแค่3ไม้แต่ว่ามาซื้อร้านเนี้ยซื้อกี่ไม้ก็ได้นะคะพี่แถมด้วยนะคะ ซื้อไม้เดียวก็แถมค่ะ ไม่ขี้กระจิก เหมือนคนบางคนหรอก
พี่เศร้าคนดูเขาเป็นอะไร
เมื่อใช่ไหมไม่เป็นไร
วีนวีวีนจังคนดู
วีนมากฉันเหนื่อย
พี่คะร้านนั้นน่ะกินน้อยๆเป็นยาระบายแต่กินมากๆเป็นยาถ่ายนะคะพี่ เข้าโรงพยาบาลเลยนะนั่นน่ะโอ้โหปีป่อเลยเรียกปีป่อเลย
พรไม่สนใจซะด้วยเพราะตอนนี้ กำลังคิมิโนโตะกันเลย
พี่ไม่ต้องไปสนใจค่ะของหนูเนี่ยมีบริการไปทอดถึงบ้านด้วยนะพี่นะ
แต่พี่สนใจไส้กรอกก่อนเดี๋ยวมา
แม่ค้าร้านนั้นน่ะ
อะไรนะ
ใช่อย่าสนใจแต่ผมนะครับดูแลไส้กรอกผมด้วยแล้วทำไมมันแปลกๆว่ะ
สนใจไส้กรอกก่อนเดี๋ยวมา
ถามจริงๆนะแม่ค้าร้านนั้นน่ะ ดูลูกชิ้นลูกค้าหรือว่าดูลูกชิ้นของแม่ค้าเอง
ถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ลูกชิ้นใหญ่ไหมคะ
แม่หมายถึงลูกชิ้นแม่ค้าที่ขายน่ะเหรอ
เอาน้ำจิ้มอะไรดีคะ
อันนี้แหละ
เอาแบบหวานหรือแบบแซ่บ
แซ่บแซ่บ
เอาแบบแซ่บๆไหมครับเป็นคนแซ่บ
แซ่บแซ่บเหมือนแม่ค้าเลย
นี่
พูดถูกใจแบบนี้
หยอดอย่างนี้เนี่ย
เอาไปฟรีเลย ใช่ไม่เอาเงินสักบาท ไม่ขายวันนี้จะให้ผู้ชายฟรีอย่างเดียว
สายเปย์ใช้ได้แล้วครับ
แหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้ลูกค้าหยิบของเอง
ขอบคุณค่ะ โอเค
แย่
เดี๋ยวผมมาต่อไม่ครับ
แย่จังเลยบริการลูกค้าไม่เห็นดีเลยอะ
โอเค
เฮ้อ
พี่ทีมงานเมื่อกี้เขาหยอดหนูด้วยอะ ใช่ไหมเขาชอบหนูไหมพี่คิดว่าไหม
เขาชอบหนูแบบไม่รู้ล่ะแต่ที่รู้ๆอ่ะทีมงานเราเองล่ะครับแม่
โอ้ยฉันพอใจละ ลูกค้ามาซื้อของฉันเขายอมรับในความสวยความอร่อยของฉัน ดูนะถ้าเขากลับมาเขาจะซื้อเยอะกว่าเดิม
เขากลับมาอีกรอบนึงเขาเรียกปีป่อเลย ไม่คุยด้วย
อ้าวคุณลูกค้านั่งอยู่ตรงนั้นกินข้าวแรงจ้า มาซื้อลูกชิ้นหน่อยไหมอร่อยนะเจ้าเก่าเจ้าเดิม
น้ำจิ้มมีหลายรสชาตินะคะแต่ว่าไม่ติดเค็มติดเปรี้ยวค่ะ
ไม่ติดเค็มแต่ติดเปรี้ยว
อันนี้ไม่ใส่ชูรสนะคะ ไม่ใส่ให้ใครเห็น
เฮ้
อันนี้ก็เรียกว่าใส่
ตลกซะด้วย
สบายใจจัง ร้านนั้นน่ะจะขายหมดหรือเปล่าจ๊ะได้กำไรบ้างเปล่ากินไปแล้วอ่ะ3-4 ไม้อ่ะ
ได้กำไรปะไม่รู้แต่ที่รู้ว่าแกไม่ได้หรอกเพราะแกแจกผู้ชาย
อ้าวมาร้านนี้เลยค่ะร้านนี้บอกเลยว่าเป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ
นั่นไง มาร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ของใหม่นะคะ
ขายแบบเนี้ย
อันนี้ต้นตำรับค่ะพี
อันนี้เป็น่เจ้าเก่าค่ะเป็นสูตรแรกไม่ได้เป็นสูตรกอบค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้ก๊อปใครค่ะนี่ต้นตำรับคือต้นตำรับ
งั้นขอลองชิมร้านนี้ก่อนนะ ให้น้องชิมร้านนี้ไง
พี่ทำประกันไว้ปะคะ ก็น่าจะต้องใช้ประกันนะคะ
แม่ค้านะคะร้านนั้นก็ทำประกันไว้ด้วยนะคะ
ใช่หรือจะโดนมีดแฮ่
มานั่นน่ะไอ้ลูกชิ้นคง มีแต่แป้งหรอกของหนูซื้อเนื้อได้เนื้อนะคะ
โอ้ยทำให้ดีขายให้ดีเหมือน skill ปากหน่อยค่ะ
โอ้โห
หยุดค่ะแม่ค้า
ลูกค้าเครียดเลยนะครับอยู่ท่ามกลางสมรภูมิแบบนี้ลูกชิ้นก็อยากกินแต่ไม่อยากจะมีส่วนร่วมในความขัดแย้งครั้งนี้
คิดว่าสวยมากมั้ง
ก็สวยสิคะ
สวยมากก็ไปเป็นนักร้องนู่นไป
ก็เป็นอยู่นี่ไงคะ
เป็นไรกูเห็นมึงเป็นแม่ค้าอยู่เนี่ยเหมือนกูเนี่ยเอาอะไรดีคะนี่เลยค่ะเลือกใส่ตะกร้าได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเอาแบบแซ่บหรือแบบหวานดีคะ
แซ่บเลยครับ
โอเค แซ่บเหมือนใครคะ
เหมือนแม่ค้า
อ้าว